นักข่าวเจอในภูมิธรรมวันนี้เพราะว่าต้องทำหน้าที่ ประธานในที่ประชุมแทนนายก
ครับ
กรณีทักษิณชินวัตรไปปราศัยค่ะ เอาเรื่องแรกก่อนเงินดิจิทัลเฟสสามเนี่ยทักษิณมันพูดก่อนรัฐบาลอีกแล้วนะบอกว่าจะได้ช่วงประมาณเดือนมีนาคมถึงเมษายนคนที่ไม่ได้มีอำนาจทางกฎหมายพูดก่อนรู้ก่อนส่วนไอ้คนมีอำนาจทางกฎหมายบอกไม่รู้ไปฟังภูมิธรรมพูดประเด็นนี้ค่ะ
อ่า
ผมไม่ทราบว่าท่านทักษิณท่านได้พูดอะไรนะครับ แต่ว่าขณะนี้เงินดิจิทัลวอลเล็ตเราได้จ่ายงวดที่สองแล้วนะครับ วันยี่สิบเจ็ดเนี่ยยี่สิบเจ็ด มกราเนี่ยนะครับก็น่าจะจ่าย ก็ใช้คน <coughs> ประมาณสามล้านคนนะครับ <coughs> ก็เงินประมาณสามหมื่นล้านบาท แล้วก็ยังเหลืองวดที่สามงวดที่สามเนี่ยทางกระทรวงการคลัง เขาก็ได้ประชุมวางแผนแล้วก็เตรียมที่จะประกาศ ซึ่งก็เป็นที่รับรู้กันทั่วไปนะครับว่าเฟสที่สามเราจะจ่ายประมาณ ไตรมาสที่สามนะครับไตรมาสที่สามไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามนะครับ ก็ก็ ก็เวลาก็ใกล้เคียงนะครับแต่ว่าจะตรงไหนก็ยังไม่ได้สรุปชัดเจน ก็ประมาณ สิบห้าล้านคน เป็นเป็นงวดที่ขึ้นทะเบียนไว้ รอนะครับ ก็คงแค่นี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
นี่ขนาดไม่รู้นะว่าทักษิณพูดอะไรนะยังเก็บรายละเอียดหมดเลยนะใช้คำว่าซึ่งก็เป็นที่รับรู้กันโดยทั่ว
อ่า
นะ